เย็นเดย์ต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องเดทบูด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นสุ่มทีมรหัสรองอีกเช่นเคยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นรหัสหลักนะครับ แต่ว่ารหัสหลักเนี่ย ค่อนข้างสุ่มเจอแต่เกาะสวรรค์บ่อยนะครับผมก็เลยแบบว่าไปเล่นรหัสรองอะไรอย่างงี้นะครับผม มาดูกันว่าเราจะตึงสักขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เอเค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  เอเคเอเค ลงอะไรบนนั้นเล่า อุ้ยถ้าหัวนะ สวยเลยอ่ะ เพื่อนเราตายอ่ะ คือแบบเราเหมือนเป็นความหวังอ่ะ คือถ้าเราตายนี่คือเล่นลำบากอ่ะ ผมก็คือต้องเล่น save ตัวเองนิดนึงอ่ะ อยู่ในบ้านครับ น็อกซาตุ น็อกดูว่า สวย บุ๊บ หาย ไปใช่เลยนะ โอโอ หายไปใส่ก็อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง แล้วเขาอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ซื้อโดก่อนแล้วกัน แน่ ย่ำกระหม่อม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  ย่ำกระหม่อมครับ
Kill.
อ่ะฮะเล็งใครเล็งใคร เล็งใครอ่ะ อ่ะทำไมเล็งนานจังอ่ะเอ้าหลับแล้วหรือเปล่าเฮ้ยหนุ่มเอ้า หลับหรือเปล่าน่ะ
เลย ขอบคุณนะ
หลับหรือเปล่าวะหรือว่ามีคนทักแชทมาพอดี จังหวะแบบว่า จังหวะแบบกำลังเลงอ่ะคนทักแชทมา เรียบร้อยเลย ว้าวุ่นเลยครับ ว้าวุ่นเลย เฮ้ยมีตัวว่ะ กำลังจะไปแต่ว่ามีตัวเฉยครับ เอ้า บล็อก เรียบร้อย
ไปตรงนั้น
น็อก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 ดาวน็อกดาว
Unstoppable! ขอบคุณนะ
น็อกดาวครับน็อกดาวครับ มีโทก้อนนะ
ของอยู่นี่
อยากได้ก็มาเก็บไปเลย ไป ลุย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  พร้อมลั่น เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมเยอะจังอะ ซ้ายขวาหน้าหลังเลย น็อกหนึ่ง อุ้ยเอาไม่แลกของเหรอ จังหวะคิดว่าจะแลกของนะ
Rampage!
ชึบ ทำอะไรกันอยู่เอ่ยนี่ไง ไป ไป เอ้าจะบอกนะว่าเขาซ้ำของเราอ่ะ
ไปตรงนั้น
ขอคุยหน้าบ้านหน่อยวะเนาะ
ไปตรงนั้น
ฮ่าฮ่า
Wipeout.
ยาไม่พันไง มัวแต่ซ้ำ สรุปมันซ้ำของเราจริงๆด้วย โอ้โหศพเยอะมากเลย อุ้ยข้างนอกนั้นมีตัวนะ ใช่ไหมนี่ไง ศพนี้แหละ ซ้ำของเรา เขาสิไปไหนวะ นี่ไงนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ อ้าว อ้าว วันป๊อกครับอ้วน
พบศัตรูแล้ว
สวยเพื่อนเลิฟ ปั๊บ สวยงาม
Killing spree!
อุ๊ยอุ๊ย กด14เหมือนมาคนเดียวไม่เกินจริง
พบศัตรูแล้ว
เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะถึงเฮือนเนาะ มาเด้อมาเด้อ
พบศัตรูแล้ว
ไม่ใช่เลย เอ้า
Team Wipeout.
แม่สาวน้อยไม่ไหวกับพี่หรอกครับแม่สาวน้อย พี่มันตึงเกินนะครับน้องบอมโคตรแรงนะถ้า70อย่างนี้ก็น้องก็ว้าวุ่นเลยเดี๋ยว เปลี่ยนกระบอกก่อน จะได้มีกระสุนบอมเพิ่มไง ปึ๊บ ปึ๊บ บอกเลยทีนี้แหละ บันไล บันไลแล้วพวกเองอ่ะ เจอพี่ของฟูๆอย่างเงี้ยมีหวั่นไหวอ่ะ มีหวั่นไหวแน่นอน เอาโดนไปไหนวะนะโดนไปไหนวะนะ หุ้ยสองตัว สองตัวเอาเพื่อนชนเอาอูลอยเลยเอา หนักเลย ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เอาไม่ตายอ่ะ สวย ชุบเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราชนล่วงสองเลยเหรอ เย็ด สุดไปมอเตอร์ทักอ่ะ
ขอบคุณนะ
คือแบบโดนเราเปิดจุดปุ๊บเพื่อนชนเลยไง
ไปที่คลังแสง
นักซิ่งวิ่งชนคน เอ้าไปคนเดียวเลย เธอไปไม่ลาสักคำ คือบัถามูแน่บักอันนี้ มึงกะเขาวงผู้เดียวโพด เอ้าใครน่ะ ใครเพิ่งลอยลงมา ใครอยู่ข้างหลัง เอาตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้เพิ่งลง คนเพิ่งลงเนี่ยมันก็ไม่มีของไง แล้วก็การไม่มีของมันก็ต้อง สยองขวัญอยู่แล้วไงมันก็ต้องสยองขวัญสยองสยองนี่นี่นี่ไง อยู่นอกวงอยู่นอกวงอยู่นอกวงเหรออยู่นอกวงเหรอ
Killing spree.
เอา น็อกน็อก
Team Wipeout.
เฮ้ยแถวนี้มันตัวเศษเยอะว่ะสงสัยเขาบวกกันเยอะแน่เลย มันต้องมีคนบวกกันแถวนี้แน่เลยมันถึงแบบมีตัวเศษนั่นไง ผมเห็นแล้วนะเมื่อกี้แต่ขอโดของก่อนแล้วกัน ขอโดก่อน นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมไอ้บอ น่าจะ เล่นกันแถวนี้แหละ เดี๋ยวเราขอไปสำรวจก่อน ขอสำรวจหน่อยแถวนี้มีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยเอ้านี่ไงลอยอยู่ เอ้าหลับแล้วมั้งเนี่ยเอา เพื่อน หลับแล้วบ่
Team Wipeout.
รับแล้วบ่ไอ้เอ้า
Killing spree.
เอ้า บัดนี้ แต่ว่าเล่นแบบ ชิลนะชิลอะ ดันแรงแดงก็ชิลอยู่นะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
นี่ไง นี่ไงอัด อัด อัด นั่นไง นั่นไง
Killing spree.
บึ้ม อุ้ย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  อุ้ยดีนะไม่เล็งหัวเราอ่ะ อ้าว ดาวดาวอ้ายดาว ดาวดิดาวดิ ชุบเหรอ เฮ้ยหลังเรายิงต้องรีบไปเอาตัวหน้าแล้ว อ้าววาร์ปไม่ได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
อ้าวกระสุนหนึ่งชัก โยกหลอกสเต็ปโยกหมุนหมุนติ้วหมุนติ้ว นี่
Wipeout.
อ้าวทำไรอ่ะ มอง มอง อุ้ย โอ้ เจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ
ขอของหน่อย
เจ็บนั่นน่ะอุ้ยเอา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  นั่น นั่น หุ้ยเข้าหัวนะแต่ไม่ร่วงหัวแข็งหัวแข็ง ไอ้นี่มันมีหัวแข็ง
ขอของหน่อย
ไม่โดน ฮันเน่ฮันเน่อุ้ย อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่บ่าว บ่าวเออ ยกหลอกไปหนึ่งที ให้ศัตรูโลก เดี๋ยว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 เฮ้ย เออโอ้ย กดบติดเนี่ย กดบติดเนี่ย เกือบรับเนี่ยกดบติดเนี่ย โอ้ย21คิวอ่ะไอ้คิวเยอะทุกเกมเลยอ่ะเล่นแรงเนี้ย เล่นรหัสลองแบบบึ้มบัมซัมเบ้จัดอะคิวอ่ะ
ขอของหน่อย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ชิเลบุยซุยบุยอ่ะ
ขอของหน่อย
จุมาหลุยตุย จุมาหลูบู โยเอา เม็ดเดียววันป๊อกมา วันป๊อกเลยพี่ นั่นไงผมบอกแล้วไง ใน เดียม มันตึงเกินปุ๋ยหมุย ฮ่าฮ่าฮ่าฮะ เพื่อนเรายังไม่ทันได้ยิงเลยเหรอ ลงคนละเมืองกันเลย สวยครับ มาหนึ่งเอ้ยมาสี่เหมือนมาหนึ่งบายสุ่มทีมแรงแดง ชิวๆครับมาเลย โอ้ย เอ ไม่มาหรอ เก็บของก่อนนะงั้นอ่ะ เฮ้ยเจอเพื่อนเปิดไมค์ว่ะตอนเนี้ย
ไม่เจอ
<laughs> สองหัวครับอ้วน
Double kill.
โยโยดึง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  โหหัวดำปิดเลยอ่ะ ดึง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  ดึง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  อ้าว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 ผู้ใดนอแม่นเป็นผู้ใดนอ เฮ้ย โยโยเฮ้เฮ้เฮ้ เอาเดินตามมาดิ เฮ้ย แล้วมันเปิดแรงใช่ไหมบักกันนี่ ขึ้นบนบ้านด้วย เราขึ้นบ้างได้ไหมวะ นี่เราก็ขึ้นได้เหมือนกัน นายขึ้นเราก็ขึ้นเพื่อน เอา อยู่บ้านโรงพยาบาลอยากเล่นด้วยเหรอ เอา
วางประตูวาร์ปแล้ว
อุ๊ยข้างบนมาพีคมา พันยาเร็ว น็อก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ขอของหน่อย
ชุบแล้วเหรอ โอ้โหหนักเลยมันชุบแล้ว เชี่ยมีคนมา ดาวสอง
Triple kill.
มีอีกตัว
ขอของหน่อย
เห็นเราปะวะ เห็นซะด้วย
Quadra kill.
โอ้ยดูเพื่อนลงดิ มันจะรอดไหมนะพี่เอ้ย ของพี่ชาย
Dominating.
ของไปเก็บของไป อีกเป้าเลื่อนไม่ไป <laughs> มาดิมันโดนล้อหลอก โดนล้อหลอกโดนล้อหลอก ล้อหลอกซุปเปอร์ดอกบอกศอก
Unstoppable.
ชุบหมดชุบหมดชุบหมดชิวๆ ตู้ม่วงมาลงด้วยว่ะแต่เหรียญหมดแล้ว เหรียญเบิร์ดอะเหรียญเบิร์ดอะแม่นเจ้าเป็นผู้ใดเนาะ นี่ไงไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง คนล้มต้องซ้ำ
Rampage.
อ้าวชุบแล้วเหรอ
Killing spree.
อย่าเพิ่งชุบสิ อย่าเพิ่งชุบสิ อ้าวไม่ได้คิวได้ไงวะ ไม่ได้คิวได้ไงวะ เพื่อนยิงพอดีเหรอ โอ้โอ พระเจ้าแม่จ้า แลกนี่แล้วกัน เดี๋ยวรอเพื่อนไปก่อนเราจะแลกโดน เดี๋ยวเพื่อนจะเก็บของเราไป กลัวเพื่อนเก็บประตูวาร์ปอ่ะ สวยไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยโดนวิ่งว่ะโดนวิ่งไปไหนวะ เพื่อนก็โดนอยู่ โดนก็วิ่ง จักวิ่งไปไหนเอาเท้าเพื่อนขึ้นอีกเอา ชิบหายแล้ว มาแล้วเพื่อน เรามาแล้วพวกนายทำอะไรกันอยู่ นี่ไงไปก่อนเลย ตัวเดียวหรือเปล่า
Killing spree.
ฮะ ตัวเดียว ทำไมมัน ยิงกันนานจังล่ะ เอาดิมีวงชุบวงอะไรไป สวยงาม โอ้ยใครมันมาซาร์ดแอดดับข้างหน้านี้ ก็ต้อง เจอกันหน่อย
Killing spree.
พี่ยิงกันผมยิงพี่ เฮ้ยนู่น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  นั่น นั่น จักไผเป็นไผอะสโคปไปขึ้นแดงกันยิงอะ
Killing spree. Killing spree.
สโคปไปขึ้นแดงกันยิงหมดอะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอ้า ถ้าทะลุไอวอลเมื่อกี้น่าโกรธเลยอะงอนเลยอะ งอนเลยอะ เบอร์สี่ช่วยเราอยู่เบอร์สี่เอาหน่อยเอาหน่อยเบอร์สี่ สวยงาม สวย
Killing spree.
โทก้อนมันก็เป็นอย่างนี้เลย ชักช้าหน่อย ขออนุญาตรันซองยาวต่อเลยแล้วกัน ใครตายไหมไม่มี โอเค ซองไป2 3
Hitless mission accepted.
Let it go let it go let it go as much as more more ไปเอารถดีกว่า มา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  บึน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 ฮะ อ๋อชนแท่นดีด อันนี้คือใครเขาล่าไว้กันนะ โหศพโคตรเยอะเฮ้ยไอ้เหี้ยเราลงผิด ที่แล้วอย่างเงี้ยไม่ลางไม่ค่อยดีละดูศพดิ ศพเยอะครับ เขาเรียกว่าทางผีผ่านนะศพเยอะอย่างเงี้ย คือเราไม่ใช่ผีไงแล้วเราจะไปผ่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง ไม่ใช่แล้วอ่ะ นี่ไงไปเลย ไปเลยผ่านทางผีมาใช่ไหมล่ะเราอ่ะ ไอเรามันก็ดื้อด้วยดิ เพื่อนร่วงสองว่ะ ชุบก่อนก็ได้
ขอบคุณนะ
โอ้ยวงก็แรงแรง ใส่กันอยู่เอาเป็นศพเป็นศพแล้วเป็นศพแล้ว เฮ้ยใครมาวะน่ะ โอ้โอ โอ้โอโอ้โอ วงก็แรงโอ้โอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
<laughs> น้องเอ้ยน้องเอ้ย <laughs> น้องเอ้ย โดนเราแบบกระโดดข้ามยิง มาแบบ งง เฮ้ย ไม่เข้าหัว สวยอยู่
Spree.
เฮ้ยมาดิแดง
วางประตูวาร์ปแล้ว
มาดิ มีคนปะไม่นี่มีจริงด้วย
Killing spree. Team Wipeout.
นี่ เป็นทรงผิวทรงอะไรไป สวยเพื่อนหมดยัง หมดยัง เอายัง
Team
เรียบร้อย yes 23 อิลิม ไว้ ก็ยังเป็นอีกครั้งที่เรายังรักษาความสงบสุขของทีมไว้ได้ ฮะ0 คิว มึงมาเล่นเกมจริงหรือเปล่าวะ